กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้น้ำอยู่ไสพี่น้องฮู้บ่ ตอนนี้เฮาอยู่สวนสาธารณะนะคะทุกคนของประเทศไทยนั่นเองนะคะ มีใครเคยมาไหมคะ อ่ะบอกก็ได้เฉลยก็ได้ ตอนนี้น้ำยืนอยู่ สวน จตุจักรเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะ มาชมบรรยากาศอยู่ในสวนเด้อพี่น้องสวนจตุจักรเนาะสวนสาธารณะนะคะ ทุกคน ทักทายกัน ช่วงวันหยุดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตรงกับวันอาทิตย์เนาะวันที่สิบ เดือนสามเด้อพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบเนาะทุกคนเนาะ พี่น้องเห็นบ่เขาเจ้าปลูกต้นอิหยังไว้นี่ ต้นแบบน้อยๆเนาะต้นยางบ่หรือต้นอิหยังพี่น้อง คลิปนี้รู้สึกว่า มื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายแรงพี่น้องเอ้ย อ้าเห็นบ่ คนนั่งเต็มสวนพี่น้อง ริมริมหนองเนาะ ทางนั้นก็เต็มพี่น้องเห็นแล้วก็เลยอดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะ ที่สำคัญมีแต่สาวๆทั้งนั้นนะพี่น้องมีแต่สาวๆมีแต่แบบ คนสวยๆนะคะ คนโสดๆเนาะเพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็จะมาเป็นทีมอะนะ โอ้โฮอะไรจะขนาดนี้สวนสาธารณะนะคะ วันหยุดนะพี่น้องนะ ว้าเห็นบ่ ต่างชาตินอน นั่งชมวิวเนาะพี่น้องเนาะยาม ตอนแลงนะพี่น้องบรรยากาศ ช่วงประมาณหกโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง ป๊าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะ ชมวิวเนาะ ชมบรรยากาศ ภายในสวนสาธารณะเมืองไทยหรือว่าสวนจตุจักรเนาะพี่น้อง โอ้ สวนที่นี่คือ เจ้าหน้าที่ไม่ให้เอา พวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงจั่งซี้เข้ามาเด้พี่น้อง เอาหมาหรือว่าเอาสุนัขเนาะ หรือว่าเอาแมวจั่งซี้นะ เพิ่นประกาศเดะ ไม่ให้เข้าไม่ให้เอาเข้ามานะ โอ้พี่น้องเอ้ยมายามใดก็แบบ ชื่นใจทุกครั้งนะ อืม สิว่าจั่งใด อันนี้ก็จะเอิ้นกังหันบ่พี่น้องกังหัน โอ้โฮ ทุกคนแนมเบิ่งดูวิวน่ะ หลักล้านแรงเนาะ คนไทยแบบโชคดีนะ <laughs> มีสวนสาธารณะใหญ่ๆจั่งซี้ให้มาแบบผ่อนคลายเนาะ มาเดินออกกำลังกายอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง อู้ บรรยากาศยามแลงเด้อ คนมาหลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์ อื้อฮือ นั่งเป็นคู่เป็นคู่เนาะ คนหลายหลาย ทางฝั่งนั้นก็จะเป็นบ่อนจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีที่จอดรถให้ด้วยนะ มองไปก็จะเห็นแบบรถไฟนะ อา รถไฟวิ่งแบบนี้เลยพี่น้อง ใครอยากมาก็สามารถมาได้เนาะ เข้ามานั่งเล่น นั่งพักผ่อนเนาะ ฟรีเนาะพี่น้อง นะคะ ต่างชาติก็มาหลายเดะพี่น้อง นี่เนาะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มา บรรยากาศนี่ โอ้โฮ ดีแรงพี่น้องเอ้ย ป๊าด มื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายอีหลี คนเยอะมากอะพี่น้อง เยอะ เยอะกว่าทุกครั้งที่เราเคยเห็นน่ะ เออ บ่ว่าสิเป็นฝั่งพู้นแล้วก็ฝั่งพี้แหมพี่น้อง วันนี้รู้สึกว่า เออ คนเยอะมากนะ แล้วก็บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีนะ กลางวันก็สิร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าค่ำมาก็บ่ร้อนปานใด ก็ถือว่าโอกาสใช้ได้เลยนะคะวันนี้ นี่เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้อง มันจะมีห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนาะพี่น้อง ทางโน้นนะคะ ผู้บ่าวผู้บ่าวก็มานั่งหลายพี่น้อง คนโสดคนบ่โสดเนาะ อือ คนเยอะมาก นี่ช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายแบบนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งโอ้โฮ ทุกคนบรรยากาศคือดีมากเลย โอ้โฮ ฝั่งนั้นก็คนนั่งเต็มริมน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งพู้นเนาะ ป๊าด เห็นบ่ สวนสาธารณะอยู่เมืองไทยนี่ดีเดะพี่น้อง สะอาดเนาะ สะอาดมากนะคะ ว้า ฝั่งพู้นน่ะ คนนั่งเต็มอยู่พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับสวนวันนี้ อันนี้สิว่าจั่งใดยามแล้งเดะ แต่หญ้าเขาเจ้ายังเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ก็ยังแบบ อืม งามเดะ อา บรรยากาศพี่น้อง เบิ่งกันไปยาวๆเด้อ เว้าหลายบ่ได้หนูเจ็บคอ หนูสิเว้าได้นิดหนึ่งเด้อ อะ มาวิ่งออกกำลังกายแบบนี้ ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นสะพานเด้อค่ะ โอ้เพิ่นเปิดไฟแล้วพี่น้องโซลาร์เซลล์ โอ้ตึกสวยแรง อันนี้ก็เป็นสะพานเนาะ เป็นไฮไลต์ก็ว่าได้นะทุกคน นี่เนาะ โอ้สวนแบบใหญ่แรงเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่าพื้นที่บ่รู้ว่าจักไร่เนาะ มีคลองน้ำแบบ ยาวมากนะ ทุกคน วิว
อ่ะลองก่อน ลองก่อนจะ
ว้า ทำไม บรรยากาศคือแบบ อยู่กลางทุ่งนา ต่างชาติเนาะ ว้า มื้อนี้รู้สึกว่าคนเต็มสวนเลย โอ้หญ้าเขาเจ้าเขียวอุ่มตุ่มขนาดยามแล้งเดะนี่พี่น้อง นะ จะมีคนมานั่งพักผ่อนออกกำลังกาย นอน
หาคนหลายคนหนึ่ง
ฝรั่ง ฝรั่ง โอ้โฮ พี่น้อง บรรยากาศคือดีแรงทุกคนเลย โอ้ ใส่ลมแม่นบ่ มือก็เริ่มสั่นๆแล้วพี่น้อง อะไรเนี่ย อะไรกันคะเนี่ย นวดให้กันเลยเหรอ โอ้ ฝั่งพู้นแฮ่งหลายพี่น้อง สวนจตุจักรแตกเด้อมื้อนี้น่ะ เกิดอะไรขึ้น อืม อันนี้ก็ต่างชาติเนาะ นี่บางคนเขาเจ้าเอาเสื่อมาปูนอนจั่งซี้เลยเนาะพี่น้อง ค่ะ โอ้โฮ มีแต่คนมาวิ่งออกกำลังกายเนาะ แบบนี้เลย โอ้โฮ มุมนี้คนแฮ่งนั่งหลายพี่น้อง อันนี้เป็นทางเดินในสวนนะ ทางเดินเพิ่นมีอั่นเก้าอี้ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราแบบย่างเมื่อยจั่งซี้นะ เออ ศาลาก็มีนะทางนู้น ตอนนี้ก็คือมือสั่นแล้วพี่น้อง อืม บรรยากาศก็ดีดีเนาะ ยามแลงลมว่อยๆบ่ร้อนเลย อื้อ สาวๆมานั่งเล่น สามารถเอาอาหารเข้ามากินได้ทุกคน เอาเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เข้ามาได้นะ แต่ว่าเพิ่นห้าม ห้ามให้เราเอาวงเอาเบียร์เอาสุรงสุราจั่งซี้เข้ามานั่งกินบ่ได้เดะ ไม่ได้นะ นี่ผู้บ่าว โซนนี้ก็จะเป็นผู้บ่าวเนาะ อืม พี่น้อง ฝรั่งเขาจะเอาแบบเสื่อมานอนจั่งซี้เลยเนาะ เห็นบ่ ว้า วิว บรรยากาศดีแรงพี่น้องเอ้ย นอน นอนอ่านหนังสือเนาะ คนเยอะมากวันนี้นะคะท่านผู้ชม เอาล่ะ พาย่างอ้อมสวนน่ะบ่ทันได้อ้อมเบิดดอกเด้อพี่น้อง ยังย่างไปทางพู้นเนาะ โอ้ เมื่อยเติบพู้นแหละ ตอนนี้คือย่างบ่ไหวแล้วเนาะ เมื่อยแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ดอกตะวันร่วงโรยแล้ว โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดี อืม ก็จะมาเป็นคู่เห็นบ่นี่